ตราบใดที่ยังไม่มีใครได้เอกสารและยังไม่ได้อธิษฐานสัญญา กับเขาว่าต้องไม่ปรากฏภาพใดๆทั้งสิ้นเนี่ย เขาก็ยังไม่โผล่หรอก เพียงแค่พระเจ้าทรงรับด้วยพระหัตถ์ไว้แล้ว ตอนนี้ไม่ได้กลิ่นแล้วไม่ได้กลิ่น น้ำหอมผู้หญิงแล้ว มอบให้พี่คน ขับเรือ ที่เขาเป็นทีมกู้ภัยประมาณ 5-6 คนแต่ไม่รู้ว่า จริงๆแล้วสิ่งที่ผมทำไม่ได้อย่างหนึ่งคือการ สัญญาเพราะว่า คุณแตงโมจะขึ้นมา คว่ำหน้า แต่สิ่งที่เขาขอคือเขาขอให้เป็น ผู้หญิง ที่เป็นเพื่อนสนิทเท่านั้นหรือเป็นเพศที่สามที่เป็นเพื่อนสนิทเท่านั้น เขาไม่อยากให้ผู้ชายเห็นเขาไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องหรือคนที่เขารักได้เห็นเขายกเว้นเพื่อนที่เขาไว้ใจเท่านั้นซึ่งอันเนี้ย ผมไม่รู้ว่าทางนั้นอ่ะเขาได้รับเอกสารผมแล้วหรือยัง ถ้าได้แล้วก็ขอให้พระองค์ ทรง มอบสิ่งดีๆแล้วก็ให้สำเร็จ ตราบใดที่ยังไม่มีใครได้เอกสารและยังไม่ได้อธิษฐานสัญญา กับเขาว่าต้องไม่ปรากฏภาพใดๆทั้งสิ้นเนี่ย เขาก็ยังไม่โผล่หรอก เพียงแค่พระเจ้าทรงรับ ด้วยพระหัตถ์ไว้แล้ว ตามที่ คุณแตงโมได้มอบหัวใจร่างกายดวงวิญญาณไว้กับพระผู้เป็นเจ้าแล้ว พระผู้เป็นเจ้า ก็ทรง รับ โดยผมมาขอขมา พระแม่ธารตีหรือ แม่ผู้ควบคุมทานน้ำที่เนี่ย ให้เรียบร้อยแล้วโดยการเอาดอกบัว ลงไปในน้ำกับพวงมาลัย4 พวง ก็มาทำให้ ว่าจะไม่มาแล้วแหละแต่ก็ต้องมา แต่ดีใจที่สุดเลยก็คือผมมีเจตนาแล้วว่าขอพระองค์ไปแล้วว่าผมไม่อยากไปเจออะไรไปเจอคนเยอะๆไม่เจอใครและที่สำคัญคือผมจะบอกให้ว่า สิ่งที่ผมไปนะ ทุกคนก็จะเลือก ที่จะเป็นจุดสนใจ เลือกที่จะ ถ่ายพวกพี่ๆดารา เลือกที่จะถ่ายนักประดาน้ำคือคนทำข่าวอะผมเข้าใจ ดังนั้นอ่ะผมถึงบอกว่า ผม ไม่เชื่อมั่นในข่าว เพราะว่าทุกคนจับประเด็นข่าวไม่ได้ออกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หาแต่สิ่งที่จะโปรโมตตัวเอง จริงๆแล้วว่าการทำข่าวไทยอ่ะมันควรจะทำให้สะเด็ดน้ำจริงเท็จทั้งหมดควรจะออกมา อันไหนไม่จริงอันไหนไม่ใช่กลัวแต่จะเสียเรตติ้งอะนะครับแต่ผมก็ช่างมันเถอะเนี่ยแหละคือกรรมของสัตว์โลกไม่ได้แปลกอะไรเลย ที่เห็นสัตว์โลกมีกรรม เพราะกรรมนั้นก่อเกิดโดยเราทุกคน แต่อย่างน้อยวันนี้ก็ดีใจครับที่ได้เป็นตัวแทนของทุกๆคนเลย ที่อยู่ในเรือพระพุทธเจ้า เรือด้วยดวงจิตที่ส่งมา เรือด้วยหัวใจที่ส่งมา ดังนั้นได้มามอบแล้วก็นำหัตถ์พระเจ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ได้กลิ่นแล้ว ไม่ได้กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงแล้ว ไม่ได้กลิ่นแล้ว คือตั้งแต่จับดอกบัวแตะผิวน้ำก็กลิ่นก็หายไป แต่สิ่งที่เป็นหนักที่สุดก็คือตอนไปถึงสะพานพระรามห้า ผมไปถึงสะพานพระรามห้าผมปวดหัว ปวดหัวแทบจะหาอะไรมาทุบหัว ตรงนั้นน่ะปวดมาก คือปวดมากจริงๆ แต่ว่าร่างไม่ได้ติดอยู่ใต้สะพานพระรามห้านะครับ อยู่ใต้ถุนบ้านสักที่หนึ่งอะใต้ถุนบ้านแน่นอน เป็นใต้ถุนบ้านแน่นอน และจากเมื่อวานที่โดนกอดไว้ ตอนเนี้ยท่านได้คลายมือออกแล้วพระแม่ธรณีท่านคลายมือให้เรียบร้อย แล้วก็ผมเอาพวงมาลัย4พวงไปให้ก็คือพระพุทธเจ้าทั้ง4พระองค์ รวมไปถึงพระศาสดาทั้ง4ดังนั้นดวงวิญญาณของเขาไม่เป็นพายน้ำแน่นอน ตรงนี้ครับมันเป็นวังน้ำวน แล้วผมดูแล้วก็คือพอตกจากเรือเสร็จปุ๊บเนี่ยได้ไหลขึ้นไปทางพระประแดงก่อน แต่ด้วยน้ำมันตีกลับขึ้นมาตอนน้ำขึ้นจึงอ้อมเข้าซ้าย และผมดันเห็นบ้านสีขาวหลังหนึ่งหรือเป็นโรงปูนอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่มีคนอยู่สีขาว เขาติดอยู่ใต้นั่นแหละครับก็แต่ผมก็ไม่รู้นะ คือผมเห็นแค่นั้น คือผมเห็นชัดๆก็คือเสาปูน2ต้นเนี่ย อันนี้เห็นชัดเจนมาก อยู่ที่นั่น เพราะว่าเขาโดนจำกัดไว้ ถึงตอนนี้พระแม่ธารตีได้ปล่อยเขาออกมาแล้ว หรือเจ้าที่เจ้าทางนะครับ เราเรียกกันง่ายๆ เจ้าที่เจ้าทางได้ปล่อยเขามาแล้ว เขาก็ยังไม่ขึ้น เพราะยังไม่มีเพื่อนคนไหนไปสาบานให้ว่าจะไม่ให้ผู้ชายหรือคนอื่นได้เห็นร่างของเขา เพราะเขามีเจตนาให้เพื่อนเห็นเพื่อนรักแค่4คนเห็น และช่วยคุมให้เรียบร้อยก่อน ค่อยไปถ่ายเขา ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ วิญญาณเขาดวงจิตเขา จะไม่สมบูรณ์ในการประกอบพิธีนี้